สวัสดีค่ะ มาพบกับแนทใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ The Athletic เขารายงานว่าเอริกเทนฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาร่วมวิ่งไปกับลูกทีมเป็นระยะทางทั้งหมด 13.8 กิโลเมตรค่ะ ระหว่างการฝึกซ้อมพิเศษเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้นะคะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด 4-0 นะคะ โดยที่มีการเปิดเผยสถิติว่าลูกทีมของเทนฮากวิ่งน้อยกว่าคู่แข่งทั้งหมด 13.8 กิโลเมตรเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเอริกเทนฮากเขาก็ไม่รอช้าค่ะ ได้สั่งยกเลิกวันหยุดทั้งหมดนะคะ แล้วก็ให้แข้งปีศาจแดงมารายงานตัวที่สนามซ้อม จากนั้นก็สั่งให้วิ่งทั้งหมด 13.8 กิโลเมตรค่ะ และรายงานล่าสุดก็ระบุว่าไม่เพียงแต่คำสั่งเท่านั้นนะคะ เอริกเทนฮากเนี่ยเขาก็ยังลงมือทำเป็นตัวอย่างค่ะ โดยการที่ร่วมวิ่งกับนักเตะไปด้วยค่ะ เอเวอร์ตันนะคะชุดผสม rotation นะคะเขาได้บุกไปเบียดเอาชนะเฟลตวูดทาวน์ทีมจากลีกวัน 1-0 จากประตูของเดมาราเกนะคะในนาทีที่ 28 ค่ะทำให้ทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินเขาผ่านเข้ารอบ 3 ในศึกคาราบาวคัพ 2022 ถึง 2023 นะคะ แล้วก็เป็นชัยชนะนัดแรกของพวกเขาในฤดูกาลนี้อีกด้วยค่ะ ทางด้านเดอะเทเลกราฟนะคะแล้วก็เดอะแอตเลติกเขาได้เปิดเผยว่าเชลซีทำการยื่นข้อเสนอหนที่ 3 นะคะเป็นเงินมูลค่ารวม 70 ล้านปอนด์เพื่อที่จะคว้าเวสลีย์โฟฟาน่านะคะแต่ว่าโดนเลสเตอร์ซิตี้ปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเขาก็เชื่อกันว่าตอนนี้นะคะสิงห์บลูยังไม่อยากยื่นข้อเสนอที่สูงกว่า 70 ล้านปอนด์รวมกับ add-on นะคะแต่ว่าถ้าพวกเขาพร้อมทุ่มมากขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเลสเตอร์เขาก็ต้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าพร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะหรือเปล่าค่ะ แฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะเขาก็แห่กันยกย่องอองโตนี่มาร์ซิยานนะคะที่งัดแท็กติกสั่งให้บอลบอยถ่วงเวลาในเกมที่ชนะลิเวอร์พูล2-1 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ หลังจบเกมมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอสั้นๆนะคะช่วง 90 วินาทีสุดท้าย ตอนที่มาร์ซิยานเขาได้งัดแท็กติกถ่วงเวลาสั่งให้บอลบอยอยู่หลังประตูนะคะไม่ต้องรีบคืนบอลให้กับตนเอง ก่อนที่จะค่อยๆรับบอลแล้วก็เดินไปเล่นลูกเตะมุมอย่างใจเย็นค่ะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะ ตอนนี้เขาก็ได้ประกาศคว้าตัวเอเมอร์สัน พาลเมียรีนะคะจากเชลซีอย่างเป็นทางการแล้วด้วยค่าตัวทั้งหมด 13 ล้านปอนด์แล้วก็มี add-on พ่วงอีก 2 ล้านปอนด์ค่ะ ซึ่งเขาจะมีการเซ็นสัญญาถึงปี 2026 เลยนะคะ แล้วก็สามารถขยายเพิ่มได้อีก 1 ปีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็ถูกใจเนี่ยอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ